กลับไปเป็นนิสิตอีกครั้งเลยค่ะ หน้าดูเด็กลงจนไม่มีใครเชื่อว่าอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะ พออายุเข้าเลขสี่ก็มีปัญหามากมายเลยค่ะ ผิวแห้งขาดน้ำมีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำ หน้าพังมากๆ เราก็พยายามหาสกินแคร์ที่จะมาช่วยบำรุงผิวจนมาเจอใน ไอ จี นี่ค่ะ
ความสำเร็จของการพัฒนาตัวนี้ก็คือนิสิตเซรั่ม
ครับ
ได้เอาเกลือนะคะเขาสกัดมาจากเกลือหิมาลายันบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยในเรื่องของการลดสิวฝ้ากระจุด
ครับ
เราไปหาข้อมูลเพิ่มใน Google ค่ะ มีแต่คนบอกว่าใช้ดีมากเห็นผลจริง เราก็เลยรีบสั่งมาลองใช้บ้าง เซรั่มเกลือหิมาลายันสารสกัดหลักจากเทือกเขาที่มีแร่ธาตุมากกว่า แปดสิบสี่ ชนิด บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ลดริ้วรอยต่างๆ จุดด่างดำฝ้ากระผิวกระจ่างใส ปกป้องผิวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ เซรั่มนิสิตเขาออกแบบมามีหัว dropper สำหรับดูดเซรั่มขึ้นมาใช้งานง่ายมากๆ ได้หยดปริมาณพอดีเนื้อเซรั่มขาวนุ่มเหมือนน้ำนมเลยค่ะ เกลี่ยง่ายไม่มีกลิ่นน้ำหอม เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้น้ำหอมสบายใจได้เลย หลังทาลงบนผิว ผิวจะชุ่มชื้นฉ่ำๆทันทีแบบนี้เลยค่ะ เลิศมากๆ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลย หลังล้างหน้าหยดเซรั่มบนผิว นวดเบาๆให้ทั่วหน้าและลำคอ ใช้นิสิตเซรั่มทุกวันเช้าและก่อนนอน ผิวจะค่อยๆดีขึ้น ผิวตึงกระชับใสวิ้งพิงออร่า ดูโกงอายุเหมือนกลับไปเป็นนิสิตอีกครั้งเลยค่ะ หน้าดูเด็กลงจนไม่มีใครเชื่อว่าฉันอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะ